ไปเที่ยวไปอะไรก็ระมัดระวังนะคะทุกคนรถเยอะมาก เมื่อวาน Maewhan ขี่รถไปในบ้านเนาะก็จะบอกเด็กๆนะบอกระวังรถกันประมาณนี้นะรถเยอะมาก เพราะว่าเด็กๆก็จะไม่กลัวรถหรอก เดินไปกลางถนนเลยทุกคน เดินไปห้ามรถกลางถนนเลยเนาะขวางรถไว้ ส่วนมากก็จะขี่รถเล่นกันนะ ก็จะขี่รถเล่นกันนะ เด็กๆเต็มรถ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะเต็มรถเลย ไปโน่นมั่งไปนี่มั่งนะเขาไม่อยู่กับที่อ่ะ ก็คือแบบว่าไม่ได้เล่นอยู่กับบ้านอยู่กับที่อะไรประมาณนี้นะ อร่อยค่ะทุกคนอร่อยมาก ส่วนมาก Maewhan จะชอบรสต้มยำ รสต้มยำนะแต่มาทำแห้งเนาะ มาทำเป็นแห้งแล้วมันจะออกเปรี้ยวๆแล้วก็เผ็ดนิดนึงนะรสจัดจ้านประมาณนี้นะ ขอบคุณนะคะ ตื่นกันหรือยังตื่นกันหรือยัง อร่อยนะคะทุกคน รสต้มยำอร่อย มาม่าก็ได้หรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะแต่ว่า มันก็จะแบบว่ารสจัดดีนะ Maewhan ชอบแบบว่าออกเปรี้ยวหน่อยนึง แล้วก็ออกเค็มนิดนึงออกแบบว่านัวๆน่ะ รสต้มยำเขาจะปรุงแบบว่าชนิดว่าใส่น้ำนะแต่ว่า Maewhan มาทำแห้งอร่อย อร่อยทุกคน แก้แห้งนิดนึงนะ ไม่ได้ไลฟ์แบบนานมากทุกคน เป็นเดือนแล้ว2 เดือนแล้วมั้ง มัวแต่ไปนู่นไปนี่นะ มาค่ะอร่อย คำใหญ่ๆไปเลย เนี่ย มาเด้อ มานะคะเด็กๆ <laughs> เด็กๆตื่นหรือยัง เล่นน้ำจนเพลินเลยใช่ไหม ขอบคุณที่มาส่งใจนะคะทุกคน Thank you หลายเด้อ ตื่นกันหรือยังเนาะ วันนี้ วันที่15แล้วนะ เล่น สงกรานต์วันสุดท้ายแล้วนะเนี่ย แถวบ้าน Maewhan เล่นวันสุดท้ายนะ แต่ที่อื่นก็ไม่แน่นะไหลนะ เขาเรียกว่าไหลสงกรานต์เนาะ ไหลไปเล่นที่อื่นนะ เยี่ยมกันทุกคนอร่อย อร่อยมาก อร่อยค่ะทุกคน อร่อยจริง ขอบคุณนะคะ อืม